สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูเอนะลูกในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่2ที่นักเรียนเรียนไปนะลูกสัปดาห์ที่แล้วพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะลูกก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะลูกหนังสือเรียนพระพุทธศาสนาแล้วหยิบอีกเล่มหนึ่งขึ้นมานะลูกนะคะเมื่อเราเรียนจบในหน่วยการเรียนรู้ที่2แล้วเราจะทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะลูกนะคะเล่มสีแดงนี้หนูเปิดหนังสือไปหน้าที่28ลูกนะคะวันนี้เราจะขึ้นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างบุคคลที่2นะลูกที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะลูกก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะลูกคุณครูก็จะทวนให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบก่อนนะลูก พุทธศาสนิกชนตัวอย่างก่อนอื่นคุณครูจะทวนความหมายของคำว่าพุทธศาสนิกชนก่อนนะลูกพุทธศาสนิกชนก็หมายถึงชาวพุทธที่ปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและเป็นแบบอย่างที่ดีควรยกย่องและปฏิบัติตามสัปดาห์ที่แล้วนะลูกคุณครูสอนไปนะลูกแบบอย่างที่ดีของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านความกตัญญูกตเวทีต่อพระมารดาวันนี้คุณครูจะทวนให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะลูก ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรีทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติพระองค์ยังทรงเป็นพุทธมามกะทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาทุกศาสนาเสด็จพระราชดำเนินและปฏิสังขรณ์วัดต่างๆทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและทรงสร้างพระพุทธรูป ภาพที่นักเรียนเห็นนะลูกนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านความกตัญญูกตเวทีต่อพระมารดาภาพนี้ก็เช่นกันนะลูกนะคะท่านทรงเป็นแบบอย่างที่ดีนะลูกนักเรียนสามารถนำแบบอย่างที่ดีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะลูกในด้านความกตัญญูกตเวทีนะลูกมาใช้ในชีวิตประจำวันนะลูกนะคะหนูจะทำได้นะลูกนะคะกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะคะตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีของท่านนะลูกนะคะและช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านนะลูกแค่นี้หนูก็กตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่นะลูกเรามาดูบุคคลตัวอย่างท่านที่2กันต่อเลยนะลูก ภาพที่นักเรียนเห็นก็คือบุคคลตัวอย่างนะลูกที่นักเรียนสามารถนำแบบอย่างที่ดีของท่านนะลูกมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือหนูพร้อมเรามาดูประวัติของท่านกันก่อนนะลูก เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีเป็นบุตรคนโตของเจ้าพระยานครศรีธรรมราช เมื่อบิดาของท่านถึงแก่อสัญกรรม ก็หมายถึงตายนะลูก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ก็ได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีขึ้นเป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราชเจ้าเมืองคนต่อไป และต่อมาจึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีในพ.ศ. 2448 เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีอุปสมบทหมายถึงบวชนะลูก เป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดพิยญาติการามที่กรุงเทพมหานคร ท่านจะสวดมนต์ภาพนี้นะลูกนักเรียนดูภาพตามไปด้วยนะลูก ท่านจะสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันในกุฏิ คืนหนึ่งท่านได้ถูกคนร้ายเห็นคนร้ายไหมลูกนะคะ ในภาพนะลูก คนร้ายลอบยิงขณะก้มลงกราบพระรัตนตรัยกระสุนปืนข้ามศีรษะท่านไป ท่านจึงรอดชีวิต ท่านเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้เพราะการทำความดี เป็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระ เห็นไหมลูกนะคะ ว่าเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีเนี่ยรอดชีวิตจากการถูกยิง เพราะอานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระของท่านนะลูก เป็นประจำทุกวันนะลูก ทำให้ท่านรอดตายมานะลูก เจ้าพระยาสุธรรมมนตรียึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ท่านก็ได้ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามากมาย จนกล่าวได้ว่าเมืองนครศรีธรรมราชในสมัยนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านพระพุทธศาสนา นี่แหละแบบอย่างที่ดีนะลูกนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำแบบอย่างที่ดีของท่านนะลูกมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะลูกนะคะ นักเรียนก็ทำได้นะลูกนะคะ ก็คือการทำความดีนะลูก สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันนะลูกนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะลูกนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนประวัตินะลูกของบุคคลทั้งสองท่านไปแล้วนะลูกนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะลูก นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะลูกนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดนะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 17 แบบฝึกหัดหน้าที่ 17 นะลูกนะคะ แบบฝึกหัดที่ 3 พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง โดยให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะลูกลงไปในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดนะลูกหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะลูก นักเรียนตั้งใจฟังนะลูกว่าข้อไหนถูก ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกไปนะลูก ข้อไหนผิดนะลูกไม่ถูกต้องให้นักเรียนกากบาทลงไปนะลูก เรามาดู ข้อ 1.1 นะลูก พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาทุกศาสนานะลูกผิดหรือถูกลูกนักเรียนเรียนไปแล้วนะลูกข้อนี้ถูกต้องนะลูกนะคะนักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะลูก 1.2 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นแบบอย่างที่ดีด้านความกตัญญูกตเวทีใช่ไหมลูกใช่ไหมคะข้อนี้ถูกต้องลูกนักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะลูก 1.3 เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีรอดชีวิตจากการถูกลอบยิงที่บ้านใช่ไหมลูก เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีรอดชีวิตจากการถูกลอบยิงที่บ้านใช่ไหมคะข้อนี้ผิดนะลูกนะคะไม่ใช่นะลูกเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีนะลูกรอดชีวิตจากการถูกลอบยิงนะลูกที่วัดนะลูกไม่ใช่ที่บ้านนะคะ มาดู 1.4 เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีเป็นชาวพุทธตัวอย่างเพราะทำความดีอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมลูก ข้อนี้ใช่ไหมคะข้อนี้ใช่นะลูกนะคะ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีเป็นชาวพุทธตัวอย่างนะลูกเพราะท่านทำความดีอย่างสม่ำเสมอนะลูกทำให้ท่านรอดชีวิตนะลูกจากถูกคนร้ายลอบยิงนะลูกมาดู 1.5 ชาวพุทธตัวอย่างจะต้องเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกข้อนี้ผิดนะลูกนะคะกากบาทลงไปเลยนะลูกเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะลูก เรียนเปิดไปที่หน้า 18 นะลูกข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องแล้วตอบคำถามมาดู 2.1 นะลูกพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรข้อที่ 1 ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใดกรมที่ 1 ความกตัญญูกรมที่ 2 ความกล้าหาญนักเรียนคิดว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นะลูกทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใดลูกนะคะ กรมที่ถูกต้องก็คือ ความกตัญญู มาดูข้อที่ 2 นะลูกนักเรียนจะปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีได้อย่างไรนักเรียนจะปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีได้อย่างไรนะลูกนะคะก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะลูกนะคะนักเรียนก็สามารถปฏิบัติแบบอย่างที่ดีได้นะลูกมาดูข้อ 2.2 เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือหนูพร้อมณนคร ข้อที่ 1 ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใด ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใด กรมที่ 1 การบวชหลายๆปี กรมที่ 2 การทำความดี นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือการทำความดี มาดูข้อที่ 2 นักเรียนจะปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีได้อย่างไร นักเรียนจะปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีได้อย่างไรนะลูก ปฏิบัติตามแบบอย่างที่ดีได้โดยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันนะลูกนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะลูก เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะลูก เปิดไปที่หน้า 19 นะลูก ข้อที่ 3 คุณครูจะให้หนูทำเป็นการบ้านนะลูก โดยหาภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 นะลูก พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมทั้งเขียนความภาคภูมิใจที่มีต่อท่านนะลูก คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะลูก นี่คือตัวอย่างของคุณครูนะลูก คุณครูนะลูกติดภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 สิ่งที่ภาคภูมิใจที่มีต่อพระองค์ท่านก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะลูก ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีนะลูก ในด้านความกตัญญูกตเวทีต่อพระราชมารดานะลูกนะคะ นี่คือตัวอย่างของคุณครูนะลูก นักเรียนหาภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 มาติดนะลูกนะคะ มาดูอีกด้านหนึ่งนะลูกนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าคำตอบที่สรุปความรู้นะลูก เรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างได้ถูกต้อง นักเรียนคิดว่ากรมไหนสรุปได้ถูกต้องนะลูก มาดูกรมที่ 1 การศึกษาประวัติพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง จะทำให้สามารถนำไปเล่าให้ผู้อื่นฟังได้ใช่ไหมลูก กรมที่ 2 การศึกษาประวัติพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง จะทำให้ได้แบบอย่างที่ดีไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนคิดว่าข้อไหนสรุปได้ถูกต้องลูก ข้อที่สรุปได้ถูกต้องก็คือกลุ่มที่ 2 นะลูก การศึกษาประวัติพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะลูก จะทำให้ได้แบบอย่างที่ดีไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะลูก นี่คือพุทธศาสนิกชนตัวอย่างทั้งสองท่านนะลูก ที่คุณครูนะลูกนะคะ อธิบายให้นักเรียนฟังนะลูกนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะลูก ที่นักเรียนได้เรียนไปทั้งหมดนะลูกเกี่ยวกับ พุทธสาวกนะลูกกับชาดกพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะลูก เรามาทำแบบทดสอบกันเลยนะลูก นะคะแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้นะลูกตามตัวชี้วัด มาดูคำสั่งนะลูกให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงไปในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะลูก ให้วงเต็มวงนะลูกนะคะมาดูข้อที่1สามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใด สามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใด 1. ช่างสังเกต 2. ความซื่อสัตย์ 3. ความกตัญญูกตเวที ข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นะลูกสามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องเป็นคนช่างสังเกตนะลูกข้อที่2ข้อใดเป็นการนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตมาปฏิบัติข้อใดเป็นแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตมาปฏิบัติข้อที่1สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมข้อที่2ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านข้อที่3แบ่งขนมให้เพื่อนข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นะลูกแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตก็คือสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเรามาทำข้อที่3กันต่อเลยนะลูก ข้อที่3ข้อใดนำหลักความเพียรมาปฏิบัติได้เหมาะสมที่สุดข้อใดนำหลักความเพียรมาปฏิบัติได้เหมาะสมที่สุด 1. อดอาหารเพื่อให้ผอมลง 2. ฝึกซ้อมกีฬาขณะฝนตก 3. อ่านหนังสือทบทวนทุกวันนักเรียนคิดว่าข้อไหนคือหลักความเพียรลูกนะคะข้อไหนคะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะลูกอ่านหนังสือทบทวนทุกวันข้อที่4จากวันนุปถชาดกถ้าทุกคนไม่มีความเพียรจะเกิดผลอย่างไร 1. ค้าขายได้เงินน้อย 2. อดน้ำและอาหารตาย 3. หลงทางในทะเลทรายนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่2นะลูกอดน้ำและอาหารตายมาดูข้อที่5กันต่อเลยนะลูก ข้อที่5เพราะเหตุใดสุวรรณสามจึงถูกพระราชายิงเพราะเหตุใดสุวรรณสามจึงถูกพระราชายิง 1. พระราชาต้องการทดสอบฝีมือยิงธนู 2. สุวรรณสามจะเข้ามาทำร้ายพระราชา 3. พระราชาคิดว่าสุวรรณสามเป็นสัตว์นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะลูกเรื่องสุวรรณสามนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะลูกพระราชาคิดว่าสุวรรณสามเป็นสัตว์ ข้อที่6ข้อใดแสดงว่าสุวรรณสามเป็นผู้มีความกตัญญูข้อใดที่แสดงว่าสุวรรณสามเป็นผู้มีความกตัญญู 1. หาอาหารและน้ำให้บิดามารดาที่ตาบอด 2. ให้อภัยพระราชาที่ยิงธนูใส่ตน 3. มีฝูงสัตว์ป่าห้อมล้อมอยู่เสมอ นักเรียนคิดว่าข้อไหนลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นะลูก หาอาหารและน้ำให้บิดามารดาที่ตาบอด ข้อที่7ข้อใดเป็นการนำแบบอย่างที่ดีของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปฏิบัติ นักเรียนคิดว่าข้อไหนลูก 1. ให้แม่ทำอาหารให้รับประทาน 2. ชวนแม่ไปซื้อของเล่น 3. ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ นักเรียนคิดว่าข้อไหนลูกเป็นแบบอย่างที่ดี ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะลูก ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ มาดูข้อที่8กันต่อเลยนะลูก ข้อที่8พระราชกรณียกิจก็คือการทำงานของในหลวงรัชกาลที่9นะลูก พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรข้อใดเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา 1. ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญ 2. ทรงส่งเสริมด้านการศึกษา 3. ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูกข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่1นะลูก ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ข้อที่9 เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีมีความเชื่อเกี่ยวกับการสวดมนต์อย่างไร เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีมีความเชื่อเกี่ยวกับการสวดมนต์อย่างไร 1. ทำให้มีคาถาอาคมมาก 2. ช่วยให้ผู้สวดมีอายุยืน 3. เป็นการทำความดี นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะลูก เป็นการทำความดี ข้อที่10การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันจะส่งผลอย่างไร การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันจะส่งผลอย่างไร 1. พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง 2. จิตใจสงบและมีสมาธิ 3. คนร้ายไม่สามารถทำอันตรายได้ นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่2การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะลูกจะส่งผลทำให้จิตใจสงบและมีสมาธิ นักเรียนก็ได้ทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่2ทั้งหมดไปแล้วนะลูกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะลูก นะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนบทเรียนอีกหนึ่งครั้งนะลูกเหมือนเดิมนะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะลูกนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะลูกนะคะ ที่คุณครูให้หนูหาภาพนะลูกในหลวงรัชกาลที่9มาติดนะลูกนะ ข้อที่3ใหญ่นะลูก อย่าลืมทำนะลูก วันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะลูก สวัสดีค่ะ